เกลือแร่ต้องได้ซื้อตลอดไปนะ
ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ
วัวมันจะรอเลียนะผู้ชมครับ เหมือนกันถ้าให้หัวอาหารก็ต้องซื้อหัวอาหารให้
ใช่ครับ
มันก็จะรอกินแต่หัวอาหาร
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
จะให้เฉพาะที่ตัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ที่เขาผอมอย่างเงี้ยเราก็เสริม
ครับผม ก็คือให้หัวอาหารก็ไม่ผิด ถูกต้องไหม
ครับครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่มีตังค์จริงก็ไม่จำเป็น
ครับระดับนะ
เริ่มต้นจากวัวราคาหลัก
2-3 พันครับ
2-3 พัน
ครับครับ
ปัจจุบันก็ 4-5 หมื่นเนาะ
ครับ
ถูกต้องไหมพี่
ครับ
ถ้ามีเงิน100,000ให้ซื้อวัวตัวเป็นแสนมาเลี้ยงซื้อไหม
ไม่ครับ ก็คือเอาขนาดนี้ ขนาดนี้ก็คือเลี้ยงง่ายครับ แล้วก็ เขาซื้อก็คือคนที่เขาซื้อไปก็คือราคาไม่สูงครับ
เขาก็กล้าซื้อ สวัสดีครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านสนุน้อยหมู่ 12ตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอสงท่าจังหวัดสุรินทร์ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกลักษณ์ครับ
โอเคครับ
ครับ ชื่อเอก
เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ คือวัวของพี่เนาะ
ครับผม
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงวัวครับ
ก็คือเป็นอาชีพเสริมครับ
อาชีพเสริม
ครับ
ทำไมถึงใช้คำพูดนี้
ก็คือทำนาเสร็จแล้วเราไม่มีอะไรทำครับ ก็คือเอาตรงนี้เป็นอาชีพเสริมในครอบครัวเราครับ ครับ
แสดงว่าการเลี้ยงวัวสามารถที่จะสร้างรายได้ได้
ครับ
แล้วราคามันตกต่ำตอนนี้แหละมันยังเป็นรายได้อยู่ไหม
ก็ยังเป็นรายได้เหมือนเดิมครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับ
ก็คือเราได้ขายครับ
ราคาถูกขายมันก็ได้ถูกสิ
ครับ ก็คือเป็นช่วงนี้วัวราคาจะถูกหน่อยครับ
ไม่ ครับผม
แต่เราจำเป็นต้องใช้เงินเราต้องขายครับ
อ๋อแล้วไม่กดดันเองเหรอครับในเมื่อวัวราคาถูก
<laughs> ไม่ครับก็ไปตามสภาวะครับของราคาของวัวครับ ครับต้องเข้าใจสภาวะตรงนี้ด้วย
เราต้องเข้าใจตลาดด้วย
ครับครับ
ว่าราคามันถูก
ครับ
อ๋อราคาถูกมากไหม
ก็
ในความรู้สึกพี่อ่ะ
มากกว่าเดิมเยอะครับ
อย่างเช่นมีตัวไหนที่อยากจะขายแล้วราคามันผิดไปเยอะเลย
อย่างเนี้ยวัวตัวเนี้ยครับ
อย่างเช่นวัวตัวนี้
ประมาณ 25,000เหลืออยู่ 16,000อย่างเงี้ยครับ
25,000
ครับ
เหลืออยู่ 16,000
ครับ
อันนี้เคยมีคนมาซื้อแล้ว
มีครับ
โอ้โห
<laughs>
หายไป 20,000 หายไป 9,000 บาทเลย
ครับประมาณนี้
หายไปเยอะเลย
เยอะเลยครับ
ทำไมมันหายเยอะจังเลยล่ะครับพี่
ก็คือเขาว่าวัวไม่ค่อยมีราคาครับ คนที่ซื้อ
ครับผม แล้วมีคนมาถามซื้อวัวบ้างไหมช่วงนี้
มีบ่อยครับ มีบ่อย
มีบ่อย
ครับ
แต่ว่าราคาถูกก็เลยยังไม่ได้ขาย
ครับ ครับ
โอ้ แล้วเลี้ยงวัวนี่มีต้นทุนเยอะไหมครับ
ต้นทุนไม่เยอะไม่เยอะครับ ก็คือเราเพาะพันธุ์เราเองครับ
อ๋อเราเริ่มต้นจากวัวไทยบ้าน
ใช่ใช่ครับ ก็คือเราเลี้ยงมาตั้งแต่บรรพบุรุษก็คือจากปู่ย่าตายายเรานี่แหละครับ สืบทอดมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เกิดมาผมก็รู้จักวัวนี่แหละ
อ๋อ โอ้คำพูดนี้ดีนะผู้ชมครับ
ครับ
เกิดมาก็รู้จักวัว
ครับครับ
แล้ววัวที่เริ่มต้นก็คือวัวไทยบ้านด้วย
ใช่ใช่ครับ
มันมีข้อดีอะไรบ้างอะวัวไทยบ้านนี่
ข้อดีคือว่าไอเขามีความทนทานนะครับ
ทนทาน
แข็งแรงแข็งแรงครับ
แข็งแรง นอกจากแข็งแรงมีอะไรอีกไหมครับ
ก็คือเลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายแสดงว่ากินหญ้าดี
ครับ ครับ
แล้วมีอะไรอีกไหมครับเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายแล้วก็เวลากลับบ้านอย่างเงี้ยเขากลับเขาเองถ้าถึงเวลา
ไม่ต้องไปไล่มันเลย
ครับครับ
เอากี่โมงมันถึงกลับนี่
ประมาณ6 โมงครับ6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
ครับ
รู้หน้าที่เลย
ครับ
ว่าต้องกลับบ้าน
ครับ
แล้วหัวอาหารเคยซื้อให้วัวกินไหมครับ
ก็ให้รำธรรมดาครับ
รำ
ครับครับ
ให้รำตอนเย็น
ครับก็คือให้รำก็คือถ้าตัวไหนรู้สึกว่าผอมเยอะ
ครับผม
เราก็ให้รำเป็นอาหารเสริมครับ ครับก็คือแยกให้เขากินเป็นตัวๆไปครับ
อ๋อ ครับผมแสดงว่าใส่ใจรายละเอียดดีเหมือนกัน
ครับ
ทำไมถ้าวัวผอมต้องให้กินรำครับพี่
ก็คือให้เขา สมบูรณ์ขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้น
อ๋อ
คือเขาชอบรำอย่างเงี้ยครับจะให้วัวอ้วน
ครับผม
ครับ
แสดงว่าถ้าวัวอ้วนนี่สมบูรณ์นี่จะผสมง่าย
ครับครับ
แล้วทีนี้ผสมพันธุ์ตัวยังไงบ้างครับ
ผสมพันธุ์ก็คือเราก็มี
พ่อพันธุ์ของตัวเอง
พ่อพันธุ์เราผูกไว้นู้นนะครับตัวใหญ่ครับ
อ๋อ
ก็คือใช้พ่อพันธุ์ของเราเองนะครับผสมเอง
แสดงว่าง่ายเลยทีนี้
ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนต้องจ้างเขา
เมื่อก่อน ก็คือเรามีประจำอยู่แล้วครับ
อ๋อคือพี่ไม่เคยขาดพ่อพันธุ์ในคอกเลย
ครับครับครับ
สาเหตุที่เรามีพ่อพันธุ์ในคอกก็คือมันช่วยผสมวัวในคอกได้ง่ายขึ้นไม่ต้องจ้างเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ย้อนกลับมาเป็นอดีตเลยนะนี่ ตัวนี้ปัจจุบันนี้เขาผสมหลอดกันใช่ไหมแต่ที่นี่ย้อนกลับมาเป็นอดีตหมดเลยแม้กระทั่งการเลี้ยงวัว
<laughs> ใช่ครับ ครับ ครับ
เลี้ยงก็ยังไล่เหมือนอดีต ถูกต้องไหม
อดีตนี้จะผูกครับเพิ่งมาเปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ช่วงไม่กี่ปีก็คือปล่อยครับตอนนั้นจะผูกไว้ในทุ่งนานี่แหละครับ
ครับผม ครับผม
แต่ทุกวันนี้เขาเริ่มปล่อยแล้วครับ
ไอ้ผูกกับปล่อยเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
ก็คือปล่อยจะดีกว่าครับวัวจะได้เขาจะได้กินหญ้าครับก็คือหญ้าตรงไหนเขาจะเดินไปหากินเขาอย่างเงี้ยแต่ถ้าผูกไว้ที่จำกัดอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็จะได้กินน้อยครับ
มันก็จะได้กินน้อย
ครับ
มันก็อยู่ในพื้นที่แคบๆเนาะ
ครับ
ครับผมครับพี่ภูมิใจกับ การเลี้ยงวัวไหม
ภูมิใจครับตรงนี้เป็นการเลี้ยงชีพของเราไปในตัวครับ
โอ้คำพูดนี้ดี
ครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
ก็คือเราจะได้มีเงินใช้ครับมีเงินใช้ค่าใช้จ่ายเงี้ยก็มีส่วนนี้ช่วย ช่วงทำนาก็มีข้าว
อืม ครับผม
ถ้าข้าวไม่พองี้เราก็อาศัยวัวขายวัวอย่างนี้ครับเสริมอาชีพ
เอาคำถามเนี่ยผมถามหลายคนแล้วระหว่างทำนากับเลี้ยงวัวอันไหนดีกว่ากัน
เลี้ยงวัวครับ
เลี้ยงวัวดีกว่า
ครับ
อันนี้เจอมากับตัวแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงว่างั้นครับ
ก็คือทำนานี้ต้นทุนสูงครับแล้วก็ข้าวราคาถูก แต่ค่าใช้จ่ายปุ๋ยยาค่าแมลงเงี้ยสูงครับ
ครับผม
ค่าน้ำมันค่าไถเยอะแต่วัวเนี่ย
เยอะ ไม่มีค่าอะไรเลย
ใช่ครับก็เราเพาะพันธุ์เราเอง
ครับผมเราใช้พันธุ์ของเราเนาะ
ครับ
เราไม่มีต้นทุนใช้คำพูดนี้ได้ไหม
ครับก็ เราเริ่มถามพ่อกับแม่ว่า ตอนนั้นวัวราคาถูกไงครับตัว 2-3 พันอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราขยายมาจากตัว
ตัว
2-3 พันเขาเยอะ
ครับผม
จนเป็นหลักหมื่นมาจนวัวมีราคาเป็นระดับมาครับ
อืม ครับผม
เพิ่มระดับมา
เริ่มต้นจากวัวราคาหลัก
2-3 พันครับ
2-3 พัน
ครับครับ
ปัจจุบันก็ 4-5 หมื่นเนาะ
ครับ
ถูกต้องไหมพี่
ครับ
ถ้ามีเงิน100,000ให้ซื้อวัวตัวเป็นแสนมาเลี้ยงซื้อไหม
ไม่ครับก็คือเอาขนาดนี้ ขนาดนี้ก็คือเลี้ยงง่ายครับ
อื
แล้วก็
ม
เขาซื้อก็คือคนที่เขาซื้อไปก็คือราคาไม่สูงครับ
เขาก็กล้าซื้อ
เขาก็กล้าซื้อครับ
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับ ถึงมีเงินเป็นแสนผมก็ไม่ซื้อวัวดีวัวใหญ่ๆมาเลี้ยง
ครับ
ผมเลี้ยงวัวไทยบ้านดีกว่า
ครับครับ
มันเลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่ายแล้วก็แข็งแรงด้วยครับ
ครับผม
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับ ระหว่างวัวขังคอกผูกหลักกับปล่อยเดินเนี่ย สามรายการเนี่ยพี่ว่าไหนดีที่สุดเหมาะสำหรับวัว
ก็คือวัวที่ปล่อยครับ
ปล่อย
เขาแข็งแรงเขาจะได้เดิน
แข็งแรงจริงๆไหม
ใช่ใช่จริงๆครับก็คือเขาได้เดินทั้งวันไงได้เดินได้ออกกำลังกายเขาจะแข็งแรง
อย่างเช่นตรงนี้มันก็เดินไปหาที่มีหญ้ากินเนาะ
ใช่ครับ
มันก็เหมือนกับการได้ออกกำลังกายเหมือนกับเราเดิน
ใช่ใช่ครับ
ขับรถไปหาที่กินดีๆเนาะ
ครับ
มันก็มีความสุขเนาะใช่ไหมอ๋อแล้วพี่เคยตีวัวพี่บ้างไหม
ครับ ก็ต้องตีครับถ้าดื้อ
<laughs> ต้องตีดื้อก็ต้องตี
ครับ
คือพี่มีพ่อพันธุ์ของตัวเอง
ครับครับ
แล้วก็มีสเปรย์รอด้วย
ครับครับ
อย่างเช่นไอ้แดงๆเนี่ย ถ้าผมไม่รู้จักเนาะ
ครับ
น่าจะผสมเทียมมาแหละ แต่ไม่ใช่ อันนี้เป็นเกิดจากการทับกันเองในคอกอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
ดีนะผมว่าช่วยเกษตรกรได้เยอะนะวิธีการมีวัวพ่อพันธุ์เป็นของตัวเอง
ครับ ครับผม
แล้ววัวพ่อพันธุ์เปลี่ยนทุกกี่ปีครับพี่
พ่อพันธุ์นี่ประมาณ
6 ปี
6 ปี7 ปีนี่ก็เปลี่ยนแล้วครับ
แล้วก็มีสเปรย์รอเลย
ครับครับ
ครับผม คิดว่าจะเลี้ยงอีกสักกี่ปีครับวัวนี่
ก็คือจนหมดแรงเลี้ยงอะครับ
อ๋ออ้าวผมเจอหลายๆคนก็เหมือนกันนะ
ครับ
จนหมดแรงเลี้ยงครับผม
ครับ
ของพี่นี่เคยซื้อเกลือแร่ให้วัวกินไหม
ไม่เคยครับผมไม่เคยครับ
ไม่เคย ทำไมอะครับพี่
ก็คือ เราก็เอาแค่นี้เอารำกับหญ้าแค่นี้อะครับ
ให้แต่มันอ้วน
ใช่ใช่ครับ
ไม่สิ้นเปลือง
ครับ
เมื่อก่อนมีเกลือแร่ไหมผมถามจริงๆเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะ
ไม่เคยใช้เกลือแร่เลย
เพื่อให้วัวได้เลียกิน ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นขนาดนั้นน่ะเอาเกลือบ้านๆเราให้กินก็ได้นะ
ได้ได้ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
แต่ของพี่เนี่ยไม่เคยให้กิน
ครับ
หัวอาหารก็นานๆทีเฉพาะตัวผอมจริงๆเหลือแต่กระดูกเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
มันกินหญ้าสู้เขาไม่ได้
ครับ
ก็เลยให้กินหัวอาหาร
ครับ
เกลือได้นี่ไม่เคยแตะต้องเลย
ไม่เคยครับไม่เคย
เมื่อก่อนเมื่อกี้ก็ไม่เคย
ครับ
วัวมันก็อยู่ได้นะ
ครับ
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เนี่ยผู้ชมครับฝากให้คิดแล้วกันนะครับเราตามตลาดหรือเราหลงเขาก็ไม่รู้เนาะใช่ไหม
ครับ
ถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ
แต่พี่ไม่หลงใครใช่ไหมหลงตัวเองว่าเราทำถูกเราภูมิใจสิ่งที่เราทำเนาะ
ครับ
เราคิดว่าแนวคิดเราทำถูกต้องไม่เพิ่มต้นทุน
ครับ
ไม่เพิ่มภาระ
ครับ
ถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ
ถ้าซื้อเกลือแร่ต้องได้ซื้อตลอดไปนะ
ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ
วัวมันจะรอเลียนะผู้ชมครับเหมือนกันถ้าให้หัวอาหารก็ต้องซื้อหัวอาหารให้
ใช่ครับ
มันก็จะรอกินแต่หัวอาหาร
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
จะให้เฉพาะที่ตัวที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ที่เขาผอมอย่างเงี้ยเราก็เสริม
ครับผม ก็คือให้หัวอาหารก็ไม่ผิดถูกต้องไหม
ครับครับ ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่มีตังค์จริงก็ไม่จำเป็น
ครับ
โอเคครับ ผู้ชมครับคือแถวนี้เนี่ยเขานิยมใช้เกลือเป็นส่วนประกอบในการเลี้ยงวัว
ครับครับ
ใช้ยังไงบ้างพี่
ก็คือถ้วยหนึ่งอะครับไอ้ลำถ้วยหนึ่งเราก็จะใช้เกลือมันสัก หยุบหนึ่งอะครับโรยโรย
หยุมมือหนึ่ง
ครับครับโรย
โรยบน
บนรำครับ
แล้วก็
แล้วก็ให้วัวกินครับ
มันช่วยอะไรพี่เกลือเนี่ย
ก็คือ เขาว่าทำให้วัวมันอ้วนด้วยครับถ้าผสมกับรำอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้อ้วนเร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับ
กินน้ำเยอะขึ้น
ให้อ้วนขึ้นสมบูรณ์ขึ้นอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับ
อันนี้คือข้อดีของเกลือ
ครับ
จำเป็นไหมถ้าต้องแขวนเกลือแขวนในเกลือแร่จำเป็นไหม
ก็ไม่เคยแขวนนะครับ
อ๋อพี่ไม่เคยแขวนสุดท้ายนี้นะครับอยากให้พี่ฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับ
ก็คือ มีความเอาใจใส่ครับมีความรักกับอาชีพตรงนี้ ครับแล้วก็ดูแล
ครับผม
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ